ข้อกำหนดเฉพาะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ในอาหารฮาลาล คำจำกัดความและขอบเขต แอลกอฮอล์ที่เกิดจากการหมัก คือ ผลพลอยได้จากการหมักตามธรรมชาติที่ทำให้เกิดเครื่องดื่มมึนเมา ขอบเขตฮาลาล ห้ามเด็ดขาด การผลิตการบริโภคและการขายถูกห้าม แอลกอฮอล์ที่ไม่เกิดจากการหมัก คือ เอทิลแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ ที่ผลิตขึ้นเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมเฉพาะ ตามความเห็นของนักวิชาการอิสลามและองค์กรรับรองฮาลาล ซึ่งมีเงื่อนไขคือ แหล่งที่มาต้องไม่มาจากวัตถุที่ห้าม เช่น ผลิตภัณฑ์จากหมู ปริมาณความเข้มข้นในผลิตภัณฑ์สุดท้ายต้องไม่เกิน 0.5% และใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางเทคนิคไม่ใช่เพื่อการมึนเมา ข้อกำหนดเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ในอาหารฮาลาลของประเทศไทย หลักการทั่วไป อาหารและเครื่องดื่มที่มีเจตนาผลิตหรือผสมแอลกอฮอล์เพื่อการบริโภคโดยตรง เช่น เหล้า เบียร์ ไวน์ ไม่ถือว่าฮาลาล และไม่สามารถขอรับรองฮาลาลได้ แอลกอฮอล์ที่อนุญาตให้ใช้ แอลกอฮอล์ที่ใช้เป็นตัวทำละลายในสี กลิ่น รส เมื่อนำสี กลิ่น รสเหล่านี้มาผลิตอาหาร อาหารชนิดนั้นต้องพบแอลกอฮอล์ไม่เกิน 0.5% แอลกอฮอล์ที่เกิดขึ้นจากกระบวนการหมัก เช่น ซีอิ๊ว น้ำผลไม้ ต้องพบแอลกอฮอล์ไม่เกิน 1% ข้อห้ามเด็ดขาด ห้ามเติมแอลกอฮอล์โดยตรงเพื่อใช้เป็นส่วนผสมในผลิตภัณฑ์อาหาร ห้ามใช้แอลกอฮอล์ที่ผลิตจากแหล่งที่ไม่ฮาลาล ห้ามใช้ร่วมกับอุปกรณ์ สายการผลิตที่ปนเปื้อนจากผลิตภัณฑ์แอลกอฮอล์โดยไม่มีการล้างชำระตามหลักศาสนา ข้อกำหนดเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ในอาหารฮาลาลสากล OIC SMIIC Halal Food Standard ห้ามการเติมเอทานอลโดยตรงในอาหาร อนุญาตแอลกอฮอล์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจากกระบวนการหมัก ถ้ามีในระดับต่ำและไม่ทำให้มึนเมา เกณฑ์ Residual Ethanol ส่วนใหญ่ประเทศ OIC อ้างอิงที่น้อยกว่าเท่ากับ 0.5% มาเลเซีย อาหารและเครื่องดื่มที่มีเจตนาเติมแอลกอฮอล์เป็นฮารอมทันที อนุญาต แอลกอฮอล์ธรรมชาติน้อยกว่าเท่ากับ 1% ห้ามเกิน 1% สำหรับผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปทุกประเภท กรณีใช้เป็นโซลเวนต์ต้องพิสูจน์ว่าถูกกำจัดจนไม่เหลือตกค้างในระดับที่ตรวจพบ สิงคโปร์ ห้ามแอลกอฮอล์ที่เกิดจากการหมักเป็นส่วนผสม อนุญาตแบบมีเงื่อนไข แอลกอฮอล์ที่เกิดเองน้อยกว่าเท่ากับ 0.5% สารสกัดที่ใช้เอทานอลเป็นตัวทำละลายต้องแสดงการกำจัดออกจนเหลือตกค้างต่ำ การวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ กลุ่มอาหารเสี่ยงสูงต่อการปนเปื้อนแอลกอฮอล์ ผลิตภัณฑ์หมักดอง เช่น ซีอิ๊ว น้ำปลา กิมจิ ซอสถั่วเหลือง เกิดเอทานอลจากกระบวนการหมัก เครื่องดื่มหมัก การหมักยีสต์จุลินทรีย์สร้างเอทานอลอาจเกิน 0.5% เบเกอรี่ ขนมปัง เค้ก การหมักแป้งด้วยยีสต์สร้างเอทานอล ส่วนใหญ่ระเหยเมื่ออบ ขนมของหวานที่ใส่สารแต่งกลิ่น สารสกัดกลิ่นมักใช้เอทานอลเป็นตัวทำละลาย ผลิตภัณฑ์นมหมัก กระบวนการหมักสร้างเอทานอลร่วมกับกรดแลคติก ซอส น้ำสลัด น้ำส้มสายชูหมัก อาจมีเอทานอลตกค้างจากการหมักก่อนเปลี่ยนเป็นกรดอะซิติก
กรณีศึกษา ไวน์ไม่มีแอลกอฮอล์จะฮาลาลหรือไม่ จากข่าว มีการจำหน่าย ไวน์ไร้แอลกอฮอล์ จากสเปน โดยผู้ผลิตอ้างว่าไม่มีแอลกอฮอล์ และได้รับการรับรองฮาลาล การผลิตใช้กระบวนการหมักคล้ายไวน์ปกติ แต่ลดระยะเวลา ทำให้ไม่มีเอทานอลตกค้าง และถูกทำตลาดในดูไบ มาเลเซีย และอินโดนีเซีย ปัญหาที่เกิดขึ้น แม้ผลิตภัณฑ์จะไม่มีแอลกอฮอล์จริง แต่ลักษณะของสินค้ามีความคล้ายไวน์และเบียร์ ซึ่งเข้าข่ายทัชยับบุ เป็นการเลียนแบบสิ่งต้องห้ามในอิสลาม และทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสังคมว่า MUI อนุมัติรับรองฮาลาลแล้ว MUI เป็นองค์กรอิสระที่ทำหน้าที่ตรวจสอบและให้การรับรองผลิตภัณฑ์ว่าถูกต้องตามหลักการศาสนาอิสลาม กรณีคล้ายกัน เบียร์ 0% แอลกอฮอล์ รูทเบียร์ รัมเรซินไอศกรีม ก็ไม่ผ่านการรับรองเช่นกัน แนวทางปฏิบัติของผู้ผลิตอาหาร 1. การจัดหาวัตถุดิบ ตรวจสอบใบรับรองฮาลาลของวัตถุดิบทุกชนิด ตรวจสอบ Certificate of Analysis ของวัตถุดิบเพื่อยืนยันว่าไม่มีแอลกอฮอล์เกินเกณฑ์ หลีกเลี่ยงการใช้สารแต่งรส กลิ่น สี หรือสารสกัดที่มีแอลกอฮอล์สูงเกิน 0.5% 2. การผลิต แยกสายการผลิตอาหารฮาลาลจากสายที่ไม่ฮาลาลเพื่อป้องกันการปนเปื้อน บันทึกและตรวจสอบปริมาณแอลกอฮอล์ในผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป สำหรับวัตถุดิบเป็นตัวทำละลาย มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 0.5% สำหรับผลิตภัณฑ์หมักตามธรรมชาติ มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 1% ใช้ HACCP และ Halal Control Point ในกระบวนการผลิต โดยกำหนดจุดตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ และบันทึกผลการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ 3. การควบคุมคุณภาพ ตรวจวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ด้วยวิธี GC FID หรือ HPLC เพื่อตรวจสอบปริมาณแอลกอฮอล์ตกค้าง เก็บบันทึกการตรวจสอบเป็นเอกสารหลักฐานสำหรับการตรวจรับรองฮาลาล หากพบปริมาณเกินเกณฑ์ ต้องทำการระงับการผลิต การจำหน่าย และทำการแจ้งฝ่ายรับรองฮาลาลทันที 4. การติดฉลากและการสื่อสาร ตรวจสอบฉลากให้ชัดเจน ไม่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเป็นฮาลาล หลีกเลี่ยงชื่อสินค้า รูปแบบบรรจุภัณฑ์ หรือคำโฆษณาที่คล้ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 5. การฝึกอบรมพนักงาน พนักงานฝ่ายผลิตและ QA ต้องได้รับการอบรมเรื่องฮาลาลและแอลกอฮอล์ พนักงานจะต้องบันทึกและรายงานทุกกรณีที่อาจมีความเสี่ยงต่อฮาลาล